คิดมากจนเครียด คิดวนซ้ำๆจนนอนไม่หลับ ใครเคยเป็นกันบ้างไหมคะ เพราะยิ่งคิดเท่ากับยิ่งทุกข์ แต่ก็หยุดคิดไม่ได้ แล้วต้องทำยังไงดีนะ วันนี้มีคำตอบค่ะ เพราะความคิดมากอาจเกิดจากเหตุผลเหล่านี้ 1. เพราะกลัวทำผิด 2. เพราะอยากให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ 3. เพราะกลัวว่าคนอื่นจะไม่ชอบ หลังจากที่เราคิดมากก็จะมีผลกระทบตามมามากมาย เช่นทำให้สุขภาพจิตพัง ส่งผลต่อความเครียดเรื้อรังในระยะยาว จนอาจนำไปสู่โรควิตกกังวล และมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตร่วมด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นั้นมี 3 วิธีง่ายๆ ค่ะ ที่ทุกคนสามารถทำตามได้ดังนี้นะคะ 1. ฝึกอยู่กับปัจจุบันหรือ here and now ที่นี่เวลานี้ หยุดคิดเรื่องอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรือกังวลเกี่ยวกับอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น 2. ค่ะจำไว้ว่าเราคุมทุกอย่างไม่ได้ ฉะนั้นหายใจลึกๆ และปล่อยวางบ้างนะคะ 3. ถ้ายังหยุดคิดไม่ได้ ยังคิดวนคิดซ้ำ ลองปรึกษานักสุขภาพจิตหรือนักจิตวิทยา เพื่อระบายความรู้สึกในพื้นที่ที่ปลอดภัยได้ ถ้าคิดมากจนเสียสุขภาพจิตถึงเวลาที่ต้องหาทางออกแล้วค่ะ อย่าปล่อยให้มันทำร้ายคุณเรื่อยๆนะคะ หากอยากฝึกจัดการความคิดและลดความเครียด สามารถติดต่อ Mental Well Clinic ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ